สวัสดีค่ะทุกคนมาเจอกันกับต่ายอีกเช่นเคยค่ะ คลิปนี้ต่ายชวนทุกคนมาอัปเดตจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะคะ ที่ต่ายได้พาทำนะ ได้สอนวิธีการทำไปอย่างละเอียดนะคะ มีทั้งหมด หก ขวดด้วยกันค่ะ ที่เป็นชุดล่าสุดนะ ที่ต่ายสอนทำไปค่ะ ก็ต่ายได้ทำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงมาหลายครั้งแล้วนะคะ ก็ปรากฏว่ามีขวดหนึ่งค่ะ ที่ยังไม่เกิดการเปลี่ยนแปลงนะ ตอนนี้นะคะ ขวดนี้ สิ่งที่เห็นก็คือมีจุดแดงๆเกิดขึ้นนะคะ เขามีปฏิกิริยาเปลี่ยนแปลงค่ะ แต่ว่าเขายังไม่แดงเหมือนเพื่อนๆนะคะ ขวดอื่นๆเนี่ยแดงกันหมดแล้วนะ ทุกคนเนี่ยค่ะ นี่มหัศจรรย์มากเลยนะคะ จากน้ำที่อยู่ในสระในคลองนะคะ เอามาเติมไข่นะ เติมไข่เติมนม เติมผงชูรสลงไปนะคะ ปรากฏว่า ก็กลายเป็นจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงที่มีประโยชน์ต่อพืชนะคะ วันนี้ต่ายจะพาทุกคนมาอัปเดตนะว่า หก ขวดที่ต่ายได้ทำไปนะคะสำเร็จแล้วทั้งหมด ห้า ขวดค่ะ ขวดนี้ถือว่า ยังไม่สำเร็จนะคะ ยังไม่เปลี่ยนสีอย่างชัดเจนนะ มีเพียงเม็ดสีแดงๆที่เกิดขึ้นนะคะ อ่าเดี๋ยวต่ายขอแยกไว้เลยนะ ห้า ขวดนี้นะคะทุกคน ยังไม่ครบเวลาเลยนะ ยังไม่ครบ ยี่สิบเอ็ด วัน ยังไม่ครบ หนึ่ง เดือนนะคะ ยังนำไปใช้งานไม่ได้นะคะ ตัวนี้เอ่ออยู่ที่ประมาณ สิบหกสิบเจ็ด วันประมาณนี้ค่ะ จริงๆแล้วเนี่ยเราต้องตากแดดให้ครบ ยี่สิบเอ็ด วันถึงจะนำไปใช้งานได้นะ แต่ต่ายก็แต่แต่ต่ายก็จะชอบแบบเอาให้ชัวร์ๆเลยก็คือ หนึ่ง เดือนค่ะ สีแดงเข้มสวยมากเลยค่ะทุกคนชุดนี้ได้สีแดงสดเลยนะต่ายใส่นมสดไปด้วยนะคะ นมจืดนะ เนี่ยค่ะ ได้สีแดงสวยมากค่ะ เดี๋ยวจะเปิดฝาให้ดู ก็จะมีขวดนี้นะคะที่ออกน้ำตาลเนาะ นอกนั้นก็แดงดีเลยค่ะ เป็นแดงแบบ แดงอมม่วงสีสดมากค่ะ อ่า เดี๋ยวให้ดูนะคะ นี่ นี่ค่ะ มีรถขายกับข้าวผ่านนะคะ ยังใช้งานไม่ได้นะคะ โอ้ ขวดนี้สีแดงสวยเลยค่ะ นี่ค่ะ วิธีการทำนะคะ ต่ายก็ได้สอนไปอย่างละเอียดแล้วเนาะ พยายามหาน้ำสระน้ำคลองนะคะ เพราะว่าในน้ำสระน้ำคลองเนี่ยเขาก็จะมีจุลินทรีย์จากธรรมชาติรวมอยู่ด้วยนะ เวลาทำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเนี่ยก็จะได้เป็นง่ายขึ้นค่ะทุกคน นี่ค่ะ วันนี้นะคะสำเร็จไปห้าขวดนะ ขวดนี้เนี่ยต่ายก็จะยังไม่ได้เอามาทำอะไรนะคะ จะยังไม่นำไปแก้ปัญหาอะไรนะ คือเวลาเรามองเนี่ย เนี่ยค่ะ ต่ายจะเห็นคราบแดงๆนะคะ เนี่ยค่ะ คราบแดงๆเกิดขึ้น เนี่ยค่ะ อยู่ตามขอบขวดแบบนี้ค่ะ คือเขามีการเปลี่ยนแปลงค่ะทุกคน เนี่ยจะเห็นเม็ดแดงๆอย่างเงี้ยค่ะ ลอยๆอยู่นะ แต่ว่าเขาอาจจะเปลี่ยนแปลงช้านะคะ แต่ก็จะสังเกตการต่อไปว่าจะเป็นยังไงเนาะ ขวดนี้ยังถือว่าไม่สำเร็จนะ แต่ว่ายังวางไว้อยู่ค่ะ ยังไม่ถึงกับว่าจะเอาไปแก้ไข ยังไม่ได้เทไปไปในกะละมังแล้วเติมผงชูรสนะคะ จะรอดูก่อนนั่นเองนะ สำหรับขวดนี้นะคะ อ่ะ ทีนี้สำหรับขวดห้าขวดนี้นะคะ ต่ายก็จะตากให้ครบหนึ่งเดือน จะวางทิ้งไว้ให้ครบหนึ่งเดือนหลังจากนั้นใช้ได้ค่ะ เพราะว่าตอนนี้ก็ประมาณ สิบเจ็ดสิบแปด วันแล้วเนาะ นี่ค่ะ มาอัปเดตให้ดูนะคะ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงที่ต่ายได้พาทำ ถ้าเกิดเพื่อนๆท่านใดเริ่มทำพร้อมต่ายผลลัพธ์ออกมาเป็นยังไงก็แชร์กันได้ใต้คลิปนี้เลยนะคะ ใครมีข้อสงสัยเกี่ยวกับการทำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะคะ ก็ส่งคำถามมาได้เลยค่ะ เราก็จะมาตอบให้นะคะ ไว้เจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ